อยากจะให้มารักษาสิวที่หลัง ซันเป็นมาประมาณห้าปีแล้วค่ะคุณหมอนานมาก
ค่ะญาตนะคะ
เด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 
<laughs> ขออนุญาตค่ะ
เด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 
อ๋อเยอะเลยนะ
เยอะเลยไหมอยากเห็นว่า
ค่อนค่อนข้างเยอะ
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็เรามาดูผลกันอีกทีนึงเนาะว่าเป็นยังไงค่ะทุกคน
มันก็อุ่นๆที่หลังครับก็จะมีรู้สึกเยอะกว่าตรงอื่นก็คือจะเป็นตรงที่กดสิวไป
สวัสดีค่ะทุกคน รีวิวพลีชีพของเราคลิปนี้ตามชื่อคลิปเลยค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปรีวิวสิวที่หลังกันสิวตอนที่มันอยู่ตรงหน้าว่ารักษายากแล้วแต่สิวที่หลังค่ะทุกคนคือสิวบนหน้าเราก็จะพอรู้ใช่ไหมว่ามันเป็นสิวอุด
ตันสิวอักเสบสิวหนองหรือสิวหัวช้าง
แต่พอมันอยู่ที่หลังเราเราไม่รู้ว่ามันคือสิวชนิดไหนแล้วเราจะรักษายังไงค่ะวันนี้นะคะเราเลยจะไปรักษาสิวที่หลังกันแต่ไม่ใช่อุ๋มอิ๋มนะคะที่จะเป็นคนพลีชีพในคลิปนี้ค่ะทุกคนจะเป็นผู้ที่มีประสบการณ์การเป็นสิวมามากกว่าห้าปีบวกและตอนนี้คือยังไม่หายนั่นก็คือคุณซันค่ะ หนึ่งในทีมงานของเรานะคะแล้ววันนี้ก็คือใช้ให้ขับรถพาไปหน่อยวันนี้นะคะเราจะไปเออรักษาสิวที่หลังกันที่ Image Clinic ค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปรักษาก็คืออย่างที่คุยกับซันซันน่ะเป็นสิวมาประมาณ ห้าหก ปีแล้วตั้งแต่สมัยเรียนเนาะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ระยะเวลา ห้าหก ปีอะดูแลยังไงบ้าง
ก็ลองเล่าก่อนว่าถ้าตอนมัธยมอ่ะ
อ่าฮะ
แบบหลายคนก็จะเป็นสิวนี่ผมก็เป็นสิวเหมือนกันเป็นสิวที่หน้า
อ่า
แล้วก็ที่หลังอ่ะไม่มีเลยแต่พอช่วงแบบพอเราโตมาอายุเกินยี่สิบเงี้ย สิวที่หน้าเราหายแล้วเราไม่มีเลย แต่แม่งไปขึ้นที่หลัง
<laughs>
เต็มเต็มไปหมดเลยซึ่งแบบมาจากไหนก็ไม่รู้อยู่ดีแบบก็มาเต็มเต็มไปหมดเลยแล้วเราก็ลองศึกษาแบบวิธีรักษา
อ่าฮะ
Google พันทิปแนะนำแบบสบู่ อิงออนสบู่
แบนแนน
เป็นเน็ตสบู่อาเซปโตแป้งน้ำพีซิสสเปรย์ออฟฟิเชียลไม่ใช่เยอะเหมือนกันนะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนทุกอาทิตย์แนะนำ
ทำทำมาหมดทุกอย่างแล้วก็ไม่หายแต่ก็ยังไม่เคยไปหาหมอนะ
คลิปนี้เราก็เลยจะไปหาหมอในเมื่อเราดูแลเองแล้วมันไม่หายเราก็เลยจะไปหาหมอค่ะและคลิปนี้นะคะเราจะไปพลีชีพกันที่ Image Clinic ค่ะซึ่งจุดเด่นของคลินิกนี้ค่ะทุกคนเขาจะรักษาสิวที่หลังทั้งหมดหกขั้นตอนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าไอ้หกขั้นตอนนั้นน่ะมันจะเป็นยังไงบ้างแล้วคือจะรักษาหายจริงๆใช่ไหมคะ โอเคค่ะทุกคนอุ๋มอิ๋มกับซันนะคะก็อยู่กับคุณหมอเรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะไปรักษาเดี๋ยวเราจะให้คุณหมอแนะนำตัวเองกันก่อนอย่าบอกว่าคุณหมอหน้าเด็กมาก คุณหมอแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมออ้อพัชยาการนะคะ หมอประจำ Image Clinic ค่ะ
หมออ้อเหรอคะ
หมออ้อค่ะ
อ๋อหมออ้อกับพี่อออ่ะโอเคค่ะคุณหมอวันนี้ที่ติดต่อคุณหมอมาอยากจะให้มารักษาสิวที่หลังซันเป็นมาประมาณห้าปีแล้วค่ะคุณหมอนานมากอุ๋มอยากรู้ก่อนว่าเออที่อุ๋มหามาที่
ค่ะ ค่ะ
Image Clinic มีการรักษาสิวทั้งหมดหกขั้นตอน
ค่ะ ใช่
หกขั้นตอนนี่คือรักษาอะไรบ้างคะ
อันดับแรกนะคะเราก็จะประเมินก่อนนะคะว่าคนไข้เป็นสิวลักษณะไหน
ค่ะ
แล้วก็เกิดมาจากอะไรนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสมมติว่าดูแล้วแล้วยังมีสิวที่เรียกว่าสิว active อยู่ มีหัวสิว มีสิวอักเสบ สิวอุดตันนะคะ เราก็จะทำการกดสิวออกก่อน บางเม็ดที่อักเสบมากๆ ก็จะต้องมีการฉีดด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการดีท็อกผิวด้วยการ peeling ตัว peeling เนี่ยค่ะจะทำให้เชื้อสิวเขาค่อยๆหมดไปนะคะ เหมือนเป็นการหลุดลอกออกของสิ่งสกปรกทุกๆอย่าง ทำให้สิวหายอักเสบด้วย แล้วก็ช่วยลดรอยด้วยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนถัดไปก็คือการใช้ตัว soft laser นะคะ อันนี้ก็จะยิงไปบริเวณที่เป็นสิวแดงๆ เอ่อ เป็นการฆ่าเชื้อสิวอีกรอบหนึ่ง
หลายขั้นตอนจริงๆ
ใช่ หมอก็จำไม่ได้แล้วว่าถึงขั้นตอนอะไรแล้ว นะคะ แล้วก็ยังมีอีกค่ะ มีฉายแสงสีฟ้าเพื่อฆ่าเชื้อสิวเป็นตัว
เมื่อเมื่อกี้คือเลเซอร์ต่อไปฉายแสงคนละตัว
ใช่ใช่ค่ะคนละตัวกัน คือ คือเราทำให้หมดเลยนะคะ ซึ่ง เอ่อ ระยะเวลานี้ก็จะประมาณสัก สี่สิบห้า นาที
ก็คือทั้งหกขั้นตอนใช้เวลาสี่สิบห้านาทีก่อนที่จะไปรักษาอย่างสิวอย่างสิวที่หลังกับสิวที่หน้าสาเหตุมันเหมือนกันไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ ค่ะ เอ่อ จะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ค่ะ
แตกต่างกันเลย
ใช่ค่ะ บางเชื้อนะคะ อาจจะ overlap กันได้
ค่ะ
เชื้อของที่หน้าอาจจะมาอยู่ที่หลังได้บ้างนะคะ แต่ว่ามันจะมีอย่างเช่นเชื้อรานะคะ ที่ ที่หน้าเนี่ยอาจจะพบได้น้อยกว่าที่หลัง แต่โดยทั่วๆไปด้วยอากาศร้อนชื้นของเมืองไทยเนี่ยค่ะใช่ค่ะ
เมืองไทยเราเหงื่อ
ใช่ค่ะ แล้วคนที่เป็นสิวที่หลังเรื้อรังเนี่ย มักจะมีเชื้อราแอบแฝงอยู่ด้วยเนาะ
อันนี้คือเป็นสาเหตุเอ่อของสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะแล้วสมมุติถ้าว่าอุ๋มถามสมมุติถ้าอย่างกินวิตามินหรือกินยาบางตัวสามารถทำให้เป็นสิวได้ปะ
ค่ะ มีอะไรบ้างที่กระตุ้น อย่างเช่นบางคนแบบเครียดเนาะ อาจจะพักผ่อนน้อย หรือว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เขาแบบร้อนตลอด แล้วก็ไปซื้อพวกฮอร์โมน หรือว่าเป็นพวกเวย์โปรตีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เว
มารับประทานเอ่อ
กินเวย์โปรตีน
ยิ่งผู้ชายเนี่ยหมอต้องถาม เออ เพราะว่าบางคนแบบอยากจะมีกล้าม
นี่ไงคือคือซันกินซันออกกำลังกายแล้วก็เวย์โปรกินเวย์โปรตีนด้วยใช่ไหม
<laughs> กินเวย์เยอะกินนมเยอะ
กินทั้งกินทั้งเวย์กินทั้งนมเลยครับ
ค่ะ ค่ะ นั่นแหละค่ะ อันนั้นก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เกิดสิวได้เลย เออ
ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้คุณหมอประเมินเลยเอาไปมาหา
ต้องกลับไปทิ้งไปทิ้งนมที่บ้านก่อน
<chuckles> ต้องค่ะ
คุณหมอแล้วให้ให้ให้คุณหมอรักษาก่อนค่อยกลับไปจัดการนมที่บ้านอ่ะโอเคเดี๋ยวให้คุณหมอประเมินรอยสิวดีกว่าทั้งสิวทั้งรอยว่าเป็นยังไงบ้างอยู่ในระดับไหนรุนแรงแค่ไหนโอเคค่ะไป
<chuckles> ค่ะ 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 ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปหกขั้นตอนจะต้องมีการประเมินก่อนว่าความรุนแรงของสิวที่หลังของซันมันระดับไหนจัดการเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอดูนิดนึง ขออนุญาตนะคะ
แด แดแดแด
<laughs> ขออนุญา ค่ะ
ดื้อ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 
อ๋อเยอะเลยนะ
เยอะเลยไหมอยากเห็นว่า
ค่อนค่อนข้างเยอะใช่สักเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ผิวนะคะถ้าดูแบบนับรอยเก่าๆด้วยพวกรอยจุดสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่พวกนี้คือรอยที่มันนานแล้วส่วนสีแดงๆก็สิวที่ยัง
เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ๋อนี่ไงเป็นพวกรอย
active อยู่เนี่ยเขายังมีหัวสิวอยู่เลยมีหัวหนองอยู่ต้องกดออกนะคะ
อ๋อถ้าแบบนี้คือจะต้องกดออกค่ะ
กดออกค่ะเราเอาตัว peeling ฆ่าเชื้ออีกรอบหนึ่งแล้วก็เลเซอร์อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวก็จะแห้งไป
ถามเพื่อความสงสัยไม่ใช่ถามเพื่อความสงสัยถามแทนคนดูถ้าเป็นแบบนี้กดเองได้ไหมคะคุณหมอ
ค่ะ ไม่ควรเลยค่ะเพราะว่าเวลาที่หมอจะกดคือไม่ควรเลยนะเวลาที่หมอจะกดน่ะหมอมีเข็มที่ sterile แบบใช้แล้วทิ้งเนาะแล้วก่อนกดเราก็ทายาฆ่าเชื้อก่อน
สะอาดกว่า
ใช่ค่ะถูกต้อง
อ่าโอเคค่ะแล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปหกขั้นตอนได้เลยหลังจากที่ประเมินเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ค่ะ
จะต้องไปห้องไหนต่อคะคุณหมอ
เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลย
เริ่มทำทั้งหกขั้นตอนกันเลยใช้เวลาสี่สิบห้านาทีค่ะทุกคนไปถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราตัดภาพไปอีกห้องนึงกันได้เลยค่ะไปโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะซันก็คือถอดเสื้อเตรียมขึ้นเขียงเรียบร้อยแล้วในห้องนี้จะต้องทำขั้นตอนอะไรบ้างคะ
ค่ะ หกขั้นตอนใช่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะกดสิวกันก่อนนะคะมีหลายหัวอยู่เหมือนกัน
ครับ นี่ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวยกหน้าที่ให้เป็นหน้าที่ของพี่เน็ตเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะลุยได้เลยค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะหลังจากที่ลงเจลเรียบร้อยแล้ว
อ่ะต่อไปเราจะทำ soft laser นะคะเพื่อที่จะลดรอยแดงจากสิวเนาะจากที่เมื่อกี้เรากดสิวค่ะ
เมื่อกี้นะคะซันทำฉายแสงเลเซอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วที่มีแสงวูบวาบเดี๋ยวเราจะมาถามกันว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะคุณซัน
มันก็อุ่นๆที่หลังครับก็จะมีรู้สึกเยอะกว่าตรงอื่นก็คือจะเป็นตรงที่กดสิวไปแต่แต่
อ๋อมันจะแสบเหรอหรือร้อนหรืออุ่น
มันมันแค่อุ่นๆครับไม่ไม่ไม่ร้อนไม่ไม่เจ็บ
อ๋อ โอเคค่ะขั้นตอนต่อไปทำอะไรต่อคะ
ค่ะจะเป็นการลงตัวยา Image Peeling นะคะซึ่งเป็นตัวยาที่ทำให้เหมือนการดีท็อกผิวสิ่งสกปรกหลุดออกสิวอักเสบลดลงรอยดำลดลงด้วยค่ะ
อันนี้เราถึงขั้นตอนที่เท่าไหร่แล้วอะจัดการเลยค่ะใกล้เสร็จแล้วอ่ะโอเคอันนี้คือจะแสบๆหรือเปล่าคะ
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว จะรู้สึกแสบแสบบริเวณที่เป็นสิวนิดนึงค่ะ
แสบนิดนึง อ๋อเพราะมันเป็นดีท็อกเนาะ นี่
ไม่
อ้าว คุณหมอบอกว่าแสบ คนใช้ไม่แสบใช่ไหม อ๋อ โอเคเครื่องนี้ก็คือใช้เวลา ยี่สิบ นาทีหลังจากยี่สิบ
ค่ะ
นาทีทำอะไรต่อคะ
ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับแต่อย่างที่คุณหมอบอกว่าอย่างเคสของซันต้อง แปดถึงเก้า ครั้งใช่ไหม
ค่ะถ้าเกิดจะให้รักษาถึงรอยหมดนะคะรอยดำค่ะ
อืม โอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวอีก ยี่สิบ นาทีเดี๋ยวมาให้ซันสรุปแล้วกันว่ารักษาเป็นยังไงบ้างขั้นตอนไหนเจ็บหรือไม่เจ็บแล้วกันเนาะโอเคค่ะทุกคนไป ระหว่างรอซันครบ ยี่สิบ นาทีค่ะ คุณหมออยากรู้ว่า
ค่ะ
หลังจากที่ซันทำเสร็จวันเนี้ยซันจะต้องดูแลยังไงบ้าง ดูแลตัวเองยังไง
ค่ะ เดี๋ยวหมอจะมียาให้ไปทานะคะ สาม ตัว
ยาทา
ยาทาใช่ค่ะ
อืม
ก็ทายาตามที่หมอบอกนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงอากาศที่ร้อนๆ กิจกรรมที่ทำให้เหงื่อออกเยอะเกินไป
ออกกำลังกาย
ใช่ค่ะ แล้ว
ก็คือพักไปก่อนเหรอคะ
อาจจะพออาบออกกำลังกายเสร็จแล้วอะรีบอาบน้ำเลย
อ๋อ ทำความสะอาดร่างกาย
นะคะ อา ใช่
โอเคค่ะ แล้วก็สิวอะค่ะ คุณหมอมีโอกาสกลับมาเป็นอีกไหม
ถ้าเกิดว่ารักษาไปจนจบคอร์สแล้วนะคะสิวจะไม่ได้กลับมาขึ้นเยอะเหมือนเดิม
ครับ
แต่ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของคนไข้นะคะ
ก็กลับไป
อา ถ้า ถ้ากลับไปปุ๊บรีบอัดนมอัดเวย์เลย แล้วก็บางคนเงี้ยค่ะ ไปอยู่ร้อนๆ ไปเที่ยวต่างจังหวัดบ่อยมาก น้ำไม่ค่อยอาบบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่แปลกที่สิวอาจจะขึ้น สอง เม็ด สาม เม็ด อันนั้นถือว่าเป็นปกติ
แล้วสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ค่ะ คุณหมออยากจะมาให้คุณหมอดูแล
ค่ะ
มาได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็คลินิกตั้งอยู่ที่โลตัสสาขาบางกะดีนะคะ พอเข้ามาเนี่ยก็จะเจอคลินิกเลยอยู่ข้างโรงหนังเลยค่ะ
อืม คือคลินิกสวยมากค่ะทุกคนก็คือเข้ามาติดต่อได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวอิมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ทั้งแฟนเพจหรือ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ไลน์ แอดเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็คือขอขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะ
ยินดีมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาติดตามผลกันอีกประมาณ สองถึงสาม ครั้งว่าเปรียบเทียบกันแล้วจางลงไปไหม
ค่ะ
โอเคค่ะ
ได้เลยค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดี
ค่าเสียหายในวันนี้นะคะทุกคนสำหรับการรักษาสิวที่หลัง สอง ครั้งราคา ห้าพัน บาทค่ะทุกคน แต่พิเศษสุดนะคะสำหรับช่อง Wonderful ค่ะ สามารถแจ้งกับทางคลินิกได้เลยนะคะ ว่ามาจากช่อง Wonderful จะได้คอร์ส Make Fit เพิ่มแบบที่ซันกำลังทำอยู่มูลค่าเท่าไหร่ทีมงาน ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ กิจกรรมง่ายๆเลยค่ะทุกคนแค่แชร์คลิปนี้ไปนะคะ แล้วก็ตั้งสาธารณะค่ะ แล้วก็แคปส่วนที่แชร์นะคะ มาบอกทางคลินิกค่ะ แล้วก็รับโปรโมชั่นไปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็เรามาดูผลกันอีกทีนึงเนาะว่าเป็นยังไงค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นครั้งที่สองนะคะ ที่เรามาที่คลินิก วันนี้ก็อันนี้คือสภาพหลังของซันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพชัดๆอีกทีหนึ่งจะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือจะโอเคหรือยังทำไปครั้งแรก อันนี้คือสมมุติถ้าจะเห็นแบบตรงนี้เนาะมันก็จะไม่มีสิวที่อักเสบแล้วเนาะมันก็อาจจะเหลือแค่รอยแล้วค่ะทุกคนนี่ส่วนใหญ่จะเป็นแค่รอย